อันนี้สลดครับ คานเหล็กโกดัง เป็นโกดังหอมแดงถล่มทับร่างอสมหญิง ตายคาที่เลยครับเนี่ย เนี่ยอันนี้เป็นข่าวสุดท้ายครับพี่น้อง สลดคานเหล็กโกดังหอมแดงถล่มทับร่างอสม หญิงคนหนึ่ง ตายคาที่ ก่อนเกิดเหตุไปรับจ้างแขวนหอมแดงสดในโกดัง เกี่ยวกับเรื่องนี้ เก้านาฬิกาของเมื่อวาน เจ้าที่ตำรวจสภ.บ้านโฮ่ง รับแจ้งเหตุโกดังหอมแดงถล่มทับคนตาย ใกล้กับร้านกิจไพบูลย์ บ้านแพะโป่ง หมู่ที่แปดตำบลเหล่ายาว อำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูน จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมกู้ชีพอบต.เหล่ายาว ที่เกิดเหตุเป็นโกดังเก็บหอมแดงสดขนาดใหญ่ ในโกดัง โอ้ มีราวไม้ไผ่ ห้อยหอมแดงและก็ราวเหล็ก มี ลักษณะพี่น้องดูดูตามภาพนะครับ นี่ที่มัน มันถล่มลงมานะครับทางกู้ชีพได้รื้อกองหอมแดงออก พบศพถูกไม้ราวแขวนหอมแดงทับสภาพลำตัว ถูกทับกระดูกซี่โครงหัก จึงนำร่างออกมาทำการปั๊มหัวใจเพื่อช่วยชีวิต ปรากฏว่าสิ้นใจตายแล้วโอ้ยพี่น้องเอ้ย ต่อมาทราบว่าผู้ตายชื่อนางสายจิต ขอสงวนนามสกุลครับพี่น้อง อายุห้าสิบสี่ปีเป็นอสมเด้อพี่น้อง ประจำบ้านแพะโป่ง ตำบลเหล่ายาวอำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายมารับจ้าง มาแขวนหอมแดงสด ในโกดัง ที่ทำเป็นชั้นๆนี่แหละ แล้วมันมีลักษณะเป็นเหล็กกล่องขนาดสามคูณหนึ่งนิ้ว มีตั้งหกชั้นครับมันคงจะรับน้ำหนักไม่ไหว เกิดถล่มลงมาทับผู้ตายขณะที่กำลังเก็บหอมแดงอยู่พี่น้อง ทำเป็นชั้นๆแล้ว มันถล่มลงมา ทับตายแกชื่อนางสายจิตอายุห้าสิบสี่ปีเป็นอสมประจำบ้านแพะโป่ง ตำบลเหล่ายาวอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนเสียชีวิตครับโอ้ย